เฮ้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 
การนี่แกจะแกล้งอะไรเขาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่สักหน่อยนะหวานคือเขาจะมาบอกว่าตอนนี้ช่องของพวกเราอะใกล้จะถึงหนึ่งล้าน subscribe กันแล้วล่ะ
จริงเหรออืมยังไม่ถึงนะยังไม่ใกล้เคียงอีกต่างหากอ่ะ
จริงเหรอนั้นน้องๆก็อย่าลืมกด subscribe พวกเรากันด้วยนะครับผม
ใช่ใช่กดไลค์กดไลค์กด subscribe ด้วยกด sub กด sub กด sub ด้วยกด sub กด sub เลย
กด sub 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 เลยกด sub เลยกด sub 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 โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ะก็เหมือนเดิมนะครับก็ในวันนี้นะครับทุกคนเราอยู่ใน map Roblox นะครับจะมีชื่อว่า map อะไรอะน้องโชว์ชื่อ map อะไรเอ่ยน้องโชว์ก็ไม่รู้น้องโชว์ก็ไม่รู้โอเคก็คืออยู่ใน
อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน
map ไททันนะครับผมเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ละกันอ่ะโคต่อแปะรูปอ่านะครับผมก็ในวันนี้ทุกคนเราก็มากับเพื่อนๆของผมอีกแล้วนะครับผม
เย
ไซโ
่
เอ
ย
โอเคในเมื่อเราจะมาถวายวิญญาณให้มนุษยชาติกันนะครับผมโอเคในนี้มีใครไม่เคยดูไททันบ้าง
ผม
โอเคดนไม่เคยดูไททันดนจะถูกตัดออกจากการเลือกตัวละครโอเคเรามาถามเลสกันดีกว่าเลสอยู่คือคนไหนเลส
<laughs>
กูนี่กูหัวล้านนะเพื่อน
เออดูไม่ออกเลย
หัวละล้านคือคนไหน
กูหัวล้าน
มันล้านทุก
วะ
โดนอยู่
หัว
คน
โดนอยู่กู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 โดนอยู่เอ้ยพ่อมึง
ล้านทุกคน
เออ
<laughs> เอาเป็นว่าเลสเลสอยากเป็นตัวไหนในคลิปนี้
กูเนี่ยเอเลนเยเกอร์
อ่าเลสคือเอเรน่เยเกอร์ทุกคนศัตรูของมนุษยชาตินะครับอ่าไมเนอร์คุงอยากเป็นตัวอะไรไมเนอร์คุง
ไม โอ้ไม่นะ
อยากเป็นไททันวิปริต
โอ้ my god โคตรแย่ตัวนั้นอะ
<laughs> โอ้ยโอเคหวานก็ไม่ต้องสืบนะครับหวานก็น่าเป็นไททันวิปริตนะครับผม
ไม่ใช่แอนนี่แอนนี่
อ่าหวานอยากเป็นแอนนี่นะครับส่วนผมแอมแอมผมคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับว่าผมเหมือนใครนะครับระดับความเก่งของผมนะครับเทียบเท่ากับหัวหน้าหน่วยรีวายนะครับผม
กูรู้ กูรู้กูรู้เพื่อนกูรู้กูรู้ กูรู้กูรู้กูรู้
เอ้ยด่าง
นี่นี่ไอ้ไททันตอนเริ่มเริ่มเริ่มเรื่องอะที่มันเดินตัวตัว
ไม่เดินอ้วนๆนะ
<laughs>
ไม่นะไอไททันร้อยยี่สิบ
เดินแบบตัวแม่
เอางี้ครับทุกคนผมคือหัวหน้าหน่วยรีวายครับผมจะนำทัพผู้คุณไปตีไททัน
เมตรอ่ะ
กูนำเอง
เอง
หัวหน้าหน่วยหัวล้านขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
กูนำ
อ๋อโอเค
อ่าทุกคนยังไงผมก็เป็นหัวหน้าหน่วยแล้วเพราะว่าผมเล่นเกมเก่งมากใช่ไหมทุกคน
ไม่ครับ
โอเคตามลูกพี่มาได้แล้วเฮ้ยทุกคนไททันไททัน
ไหนวะไหนท่าน
ไททันนั่นไง
ไหนไหน เอ้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ไททัน นี่นี่ไททันโอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อ่ะ ใช่เหรอ ยา ฮึบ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 
อ้าตาย
ตัดเส้นเอ็นที่ขาตัดเส้นเอ็นที่ขา
แล้วทำไมกากวะเพื่อน
ไม่ไม่ แล้วใครมันพูดว่าเป็นหัวหน้าหน่วยรีวายแล้วแบบตายยากมากๆเนี่ย
เออ นั่นดิ
เออ
หวานนะเขาตายเลยอ่ะทำไมไม่ช่วยกันเลยครับทุกคน
เฮ้ยกูโดนกัดช่วยหน่อยกูโดนกัดกูโดนกัด
ช่วยอยู่เนี่ย
กูโดนกัดไอ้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 กูโดน
เอ้ ย
เอ้ย
กัดกูโดนกัด
เอ้
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ยโอ้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยแขนกูขาดแขนกูหักเพื่อน
พวกเราอยู่กันครบใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร
เพื่อนแขนแขนกูขาดแขนกูขาด
ผมหาพวกคุณไม่เจอครับ
ดูแขนดิ
ไหนไหนเล
แขนหัก
ไม่เป็นไรเลสไม่เป็นไร
กูไหวกูไหวเว้ยกูมีแขนข้างเดียวเว้ย
ไปไปทุกคนเราไปล่าไททันกันต่อไปไป
ไปเพื่อนตามตามมา
โอเค
นี่ตามหัวหน้าหน่วยรีวายมาเมื่อกี้เห็นผลงานหัวหน้าหน่วยรีวายหรือยัง
เอ้ยมันนะ คือกูแบบ
เห็นแล้วเละเป็นโจ๊กเลย
อ้าว
อุ้ยโอ้ยมันมี
โอ้เยอะมากข้างล่าง
นี่
สองตัวตรงนั้น
ดูตัวนั้นเอาไว้ดูหน้ามันเอาไว้นะดูหน้ามันเอาไว้
มีสองตัวตรงนั้น
อุ้ยหน้าตาโคตรน่าเกลียดน่ากลัว
เพื่อน ผมเกิดตรง
อ้า
มาแล้วมาแล้วมันกำลังจะตายมันกำลังจะตายแล้ว วอู้
โอ้ตาย
อ่าโดนกินพอโดนกินพอโดน
ผมได้ยินเสียงคนโดน
ตัดเส้นเอ็นตัดอ้า
ผม
อืม
ใครโดนกิน
เอ้ยทำไมติดบั๊กก่อนเนี่ยโอ้ยบั๊กอ่าทุกคนไททันห้านาฬิกา
เอ อ ขึ้นไป
มึงก็
ห้านาฬิกา
ไหนแล้วไหนคือห้านาฬิกา
หลายหลายนาฬิกาอยู่เหมือนกัน
นี่แน่นี่แน่ช่วยเพื่อนหน่อยนี่
กูได้เว้ยกูได้นะ
นี่ตัดเส้นเอ็นมันเคยมันตายแล้วมันตายแล้ว
เอ้ยแต่แต่พอฆ่าเสร็จคือติดบั๊กในตัวไททันอะ <laughs> ดูดิโอ้ยปล่อยจะต่อไปโอ้ยไททันตัวสีดำ
ปึ๊บ ตัดเส้นเอ็นที่ขาทำไมแบบนี้ไม่เห็นตัดเส้นเอ็นที่ขาได้เลยอ่ะ
<laughs> ตัดเป็นเอ็นที่ขา
ไม่ไม่อยู่ที่ฝีมือคนเพื่อน
เออ
ไม่น่าอยู่ที่ฝีมือถ้า
อ่ะฮะ
อยู่ที่ฝีมือคน
ถ้าหวานเป็นแบบว่าหัวหน้าหน่วยรีวายเหมือนเขาหวานก็น่าจะเก่งเหมือนเขาอะนะ
อะไรวะน่ะ
เออแท้กิกกี้อ่ะ
ใช่เหรอแต่แกแต่แกโดนกินคนแรกเลยนะ
<laughs>
ไททันใส่กางเกง
เออกูตัดไอ้นี่ขาตัดไอ้นี่ขา
ปึ๊บ
นี่ตายเป็นไงหัวหน้าหน่วยรีวาย
<laughs> โอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไอ้หนุกว่ะเอ้ยแต่กูเหลือแขนข้างเดียวแล้วกูทำไงดีวะ
ไหน
เฮ้ยผมฆ่ารัวๆเลยเนี่ย
มันคือการเสียสละไงเพื่อให้เพื่อนฆ่าได้
ไม่ ไม่ไม่สลิงกูใช้ได้ข้างเดียวน่ะข้างหนึ่งอ่ะ
ไม่แล้วแขนหักจริงอ่ะโคตรแย่
<laughs>
หักจริงมันหัก
อะ
ไปไปทุกคนไปไปออกล่าไททันออกล่าไททัน
จริง นี่นี่เราอุโมงค์มาอุโมงค์
อุ้ยตรงนี้ตรงนี้มันกำลังเดินเอาหน้าจุ่มนั้นอยู่
อ่าพยายามประหยัดแก๊สนะน้องนอน
ช่วย
เอื้อผมโดนกัดตายเลย
เอาไมเนอร์
ตายแล้วเหรอ นี่แน
เฮ้ยใคร่ใครพันคอมันอ่ะ
มันมีไททันวิปริตหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะไม่มี
ไม่มีไม่
เอ้
นะ
มีแต่
ยตรงนั้น
อุ้ยตรงนี้เยอะมาก
มีแต่ไททันใส่
ตรงนั้นเยอะมากตรงนั้นเยอะมากทุกคนตามหัวหน้าหน่วยหัวหน้าหน่วยรีวาย
โอ้โห อุ้ยมันเยอะมากเลยอะ โอเคครับลูกพี่เออ
นี่เดี๋ยวผมจะฟันขาผมจะฟันขาในการ์ตูน
ผมหาพวกพี่ไม่เจอ
นี่ฟันฟันขาในการ์ตูน
อยู่ตรงบันได
ฟันขาในการ์ตูน
เออตัดคอโอ้ไม่ถึงอะแล้วขาสั้น
อืม เฮ้ยใครแปลงร่าง
แล้วขาสั้น อ๋อมันมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเอง
อืม อ๋อมันเหมือนคนแปลงร่างเนาะโอ้โหคือแบบผมโคตรเก่งในการ์ตูนเลยทุกคน
ปุ๊บ นี่แน่
นี่โอ้ยติดอีกแล้วอ่ะ
กลัวกูหน่อยดิกูตีที่แขนไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอ้ยดาบหักแล้วอะดาบหักแล้ว
โอ้ยติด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 โอ้ยติดอยู่ในตัวโอ้ยช่วย
อยู่ที่แขนมันอยู่ที่แขนมัน
นี่แน่
ด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวกูเลยไปเหี้ย
หมดเวลาแล้วเราต้องกลับไปเติมแก๊สทุกคนไปเร็ว
คนหา ใช่แล้วโปรแกรสหมดแล้ว
ไม่ไม่มึงดูกูดิขาหักนั่นน่ะไปยังไงอ่ะดูดิ
โอ้ย โอ้โห
ให้กูตายเหยียบ
<laughs> มี
เละเลย
ทรมาน
ไททันอยู่ที่ไททันอยู่ที่เติมแก๊สทุกคนฆ่า
เละเลย
จริงเหรอโอเค
มันใช่
ไม่เป็นไรเลือดอุ้ย
ปึ๊บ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 
โอ้โหไมเนอร์คุงโหดมาก
ชิ้นมาแล้ว
อุ้ยเหลือแค่หัวดูดิ
หรือว่าไมเนอร์คือ
<laughs> หรือว่า
คือ
ไมเนอร์คือหัวหน้าหน่วยรีไวตัวจริง
นั่นสิ
ใช่แล้ว
อ๋อแปลว่าแกบ้างมาเนี่ย
ไม่ใช่ด้านไหน
มึงก็เป็นกี้อ่ะพี่น็อต
ไม่คือ
<laughs>
คือเขาพูดตรงนะว่าระดับ
อะไรคือกิก
กิกี้เออ
ระดับความเก่งของเขามันอยู่ในระดับเขาเรียกว่า tier S
เอ็นลบ
โอเคเติมเสร็จแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วผมบักท่าบ้าอะไรนี่
เหมือนกันบัก
แล้วกูบัก
<laughs> ยืนเต้นเหรอยืนเต้น
บักท่านี้ เราต้องขึ้นไปดูมุมสูงใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มุมสูงขอญาตชเวบอุ้ยถึงสวยนี่ตอนนี้เขาอยู่บนหัวคอยแล้ว
อืม คือค่า คือฆ่าไปมันก็เกิดอ่ะเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าแถวนี้ไททันหมดเลยนะมันหมดแล้วอ่ะ
บันไดอะนะ
เพราะว่าเรากระจัดไปหมดแล้วไงล่ะ
อืมเราโคตรเราโคตรเก่งเออ
เออกระจัดกระจัด
กระจัดกระจัดนี่ผมใช้แบบว่าเครื่องมือโคตรเซียนทุกคนใช้แบบติดติด
ใช่ใช่
เออ
ขัดขัด
ทุกคนคือเราใช้แล้วหัวชนแบบกำแพงตลอดเลยอะ
<laughs> มาแล้วหน่วยสำรวจหัวหน้าหน่วยรีวายมาแล้วหัวหน้าหน่วยรีวายมาแล้ว
มาแล้ว
นี่ฉันมาช่วยนายแล้วใครโดนกินอยู่เนี่ยอืม
ฮึบ
สวย
ฮึบ
โอ้ย
ทุกคนผมติดอยู่ในหัวมันช่วยด้วยพี่ติดอยู่ในหัวมัน
โอ้ยติด อยู่ในปากมันหรือเปล่า
โอ้ ยจมน้ำแล้วโอ้
ฮึบ
ยเราเราคือหน่วยสำรวจ
ฮึ บ เราสำรวจต้องว่ายน้ำเป็น
ใช่จงถวายดวงใจซะ
ไม่เป็น
เคยตายแล้ว
ไหนไม่มีทางเหรอ
นี่แม่งลอยขึ้นไปบนฟ้าเลยอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
นี่หัวหน้าหน่วยเรือไวอือ
ฮึบ อ้าวเขาโดนกินเขาโดนกินช่วยด้วยกินหน้าจอกระพริบเลยเกือบตายแล้ว
เห็นไหมหวานความโหดของเขาความโหดของเขาพอๆกับหัวหน้าหน่วยรีวายปะหวาน
เฮ้ยเอเลนตายไม่มีใครเลือกเอเลนเลยอวสานเรื่องนั้นน่ะ
โหดมากโหดมากอากาเขาโดนจับอีกแล้ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่หวานช่วยอยู่หวานช่วยอยู่หวาน
อ้าว เฮ้ยถ้าเราโดนจับอ่ะมันมีสูตรขึ้นให้ด้วยว่าเราจะหลุดพ้นมายังไง
รอดไหมหวานหวานรอดใช่ปะ
รอดรอดรอด
โอเค
อันถอยไม่ติดละหวาน
รอด
อืมเดี๋ยวล้างแค้นให้
นะพี่
อ้าวฆ่ามันกายฆ่ามัน
เอ
เออเก่ง
อ
ไอ้
มาก
แย่ง
เฮ้ยผม
นี่
เก่ง
ฆ่าไปแล้ว
ไหมอ่ะ
มากเก่งมาก
สิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ด
มันกระจอก
ว้าว
ตัวเลยเหรอ
จังอ่ะ
โอ้พี่ฆ่าไปประมาณศูนย์ตัวได้อ่ะ
พี่ฆ่าไปสิบตัวไมเนอร์
โอ้โห
กูไม่ฆ่าตัว
เพื่อนเฉย
ทำไมทำไมเลสถึงอ่อนขนาดนี้เลสถ้าไททันมีอยู่จริงเลสคงจะ
ไม่ไม่มันดูหน่อยว่าฆ่ากี่ตัว
กดตรง
ตายไปนานแล้วยา
มาดิหลังคอใช่ไหมหลังคอใช่ไหม
ใช่หลังคอยา
ย่า
ยาโดนฆ่าได้กี่ตัวได้โดน
ตาย เอายังไม่หลุด
ตัวมั้ง
โดนฆ่าได้หนึ่งตัวทุกคนเอ้ยฆ่าได้สองตัว
โดนทับ
ได้อยู่โดนได้อยู่เราเป็นหน่วยสำรวจวันแรกไม่เป็นไรหรอกนะ
เออเดี๋ยว
Let's go มันไม่มีแบบโหดๆบ้างเหรอทุกคนคือผมอยากเจอพวกไททันเกาะนะ
โอเค เอออยากเจอไททันแบบสัตว์ป่าอะไรเงี้ย
เออ ที่จริงความโหดระดับผมคือต้องเจอไททันแบบร้อยตัวพร้อมกันนะไม่นั้นคือมันไม่ถนามือผม
เอ้ยไม่ผมโดนกิน
ตายแล้วเมื่อกี้โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ยี่สิบสี่ตัวของผม
ไมเนอร์อยู่ไหน
เอ้ยถ้าตายปุ๊บคิวจะหายเหรอ
ไม่นะผมกำลังจะสิ้นใจตาย
พี่ได้ยินเสียงพี่ได้ยินเสียงไมเนอร์โดนกินอยู่ใกล้ๆ
แต่ ไม่เป็นไรพี่กางผมจะแซงพี่ให้ดู
อ่ามาดีนะไมเนอร์
แขนไม่ขาดด้วย
โอ้ยไมเนอร์คุง
เฮ้ยใครโดนจับอ่ะ
กูช่วยกูด้วย
นี่แน่
หัวหน้าหน่วยรีวายมาแล้ว
เฮ้ย กำลังกำลังกำลังอ่ะตายแล้วตายแล้วโอเครอดไปเลย
ไม่รอด
อ้าว
ยอยแบบว่า
โอเคโอเคโอเค
เป็นไงตอนนี้พี่กำลังนำอยู่ยี่สิบตัวเป็นไง
เจ็ดเดเบต
พี่ดูค่าทั้งหมดของผมเลย
โอ้ไมเนอร์ฆ่าแบบว่าสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตัวแต่
ร้อย
ศูนย์เหรอวะ
ไม่เป็นไรนะเพราะหัวหน้าหน่วยรีวายฆ่าไททันมันนับพันตัวแล้ว
โอ้แล้วบินทีไรหัวติดตลอดเลยอ่ะ
โอ้ยรีวายโดนเด็กอ้า
จะอโลจังเลย
ดีบ้างแดง
ตาย
<laughs> อ้า ช่วยด้วยโอ้โหตายครั้งแรกเลยเนี่ยไอ้ครั้งที่สอง
โอ้ยมีไททันตรงนี้
ตรงไหน
ปึ๊บอยู่ตรงบันไดใกล้ๆตรงที่เราเติมแก๊ส
อ่ะตอนนี้
โอเค
เฮ้ยกูตายบ่อยไปแล้วไอ้
ว่าไงน้องเบา
ปึ๊บปึ๊บนี่แน่เรียบร้อย
โอ้ยโดนจับอีกแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ อึบทุกคนอยู่ไหนกัน
ช่วยด้วยโอ้ยโดนแดงอีกแล้ว
นั้น
<laughs> ทำไมหัวหน้าหน่วยไวอ่อนจัง
<laughs> เฮ้ยมีไททันตรงที่เราเติมแก๊สอยู่
มันเหลือแค่แขนแล้วถ้าเขาจำไม่ผิดอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่เขาเขาสู้กับมันอยู่ไม่ก็โดนมันกิน โอ้ยเหมือนจะโดนแล้วหวานช่วยด้วย
ไม่นะ
โดนแดงอ่ะ
ปึ๊บ
นี่ตายเอ้ยไม่ตายทีเหรอ
นี่แน่โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเหยียบโอ้ยโดนเหยียบโดนเหยียบ
ไททันเลย
เราเหยียบเราเหยียบ
ผมก็ตาย
โอ้ย
อุ้ย
ฟันไม่โดนเลยอะ
เฮ้ยมันเน้นความชำนาญการ
เพราะว่าพี่เลสกาก
ต้องฟันท้ายทอย
ใช่ ใช่แล้ว
เพราะว่าพี่เลสกาก
นี่แน่โอ้ยแกแย่งเขาอะเขาอุตส่าห์บิน
แม่แย่งครับตอนนี้ก็สู้มันตั้ง้นานแล้ว
กี ปะ
เอ้ยตรงนี้ไททันเยอะมากเลย
ตรงไหนไมเนอร์
ตรงไหน
ตรงบันไดอีกที่หนึ่งอ่ะ
ที่ไหนเอ่ยเราจะลองไปดูทุกคนเราจะไป
โอ้ย
ดูสิเอ้ยแก๊สเรายัง
หาไมเนอร์
ไอตรงด้านหลังที่เติมแก๊สอ่ะ
เหลือๆอยู่ โอ้ยโอ้โหโคตรเยอะตรงนี้แน่เลย
ไหนใช่หรอ
ตรงข้างหลังที่เติมแก๊สใช่ข้างหลังที่เติมแก๊ส
ว้าย
โอ้ยเยอะมากทุกคน
เลย โคตรเยอะฮึ
หัวหน้าหน่วยรีวายมาแล้วจ้า
บ นี่แน่ ไปฮึบ
เราต้องทำลายดวงตามันก่อน
นี่แน่อุ้ยมันเหยียบด้วยเพิ่งเห็นมันเหยียบไหมเนี่ยตอนแรก
โอ้โหมันเหยียบ
เน้นความชำนาญการ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าโดนมากินช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าหลุดแล้ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยใครโดนกินอ่ะเมื่อกี้เห็นนะ
ใครโดนกินวะ
เฮ้ยเลสอย่างน้อยก็ได้แล้วได้คิวแล้ว
อ้าวเลสโดนกินเหรอเลส
แต่มันผ่านแล้ว
อะไร
เลสโดนกินเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
โอเคหมดแล้วตรงนี้
<laughs> หมดแล้ว
อุ้ยมีตรงนู้นอีกตรงซ้ายมือซ้ายมือของที่ที่เราอยู่แกทำอะไรอยู่จ้า
ไหนกำลังไป
โอ้โหคือแบบเกมเหมือนเหมือนของจริงไงทุกคน
ยับ อ้าโดนจับ
นี่เป็นไงต้องให้ถึงมือเขาไงบางทีผมก็งงว่าทำไมผมเล่นโหดขนาดนี้
อ๋อฟุก
ใช่แล้วพี่หวานพูดถูก
โอ้ไม่นะไม่มีใครเข้าข้างฟรีโตสเลย
<laughs> แกเป็นหัวหน้าหน่วยรีไวตัวปลอมยังไงล่ะ
เขาคือตัวจริง
หรอ
นี่เขาเออเนี่ยเขาเขาโหดสลิงแบบเหมือนหัวหน้าหน่วยรีวายอะ
เอ้ยอย่ามาแย่งนะอุตส่าห์มาเร็ว
อ้า
อุตส่าห์เห็นก่อนนะ โอ้โหสับฟันตามาแล้ว
หัวหน้าหน่วยรีวายหัวหน้าหน่วยรีวายรีวายมาแล้วจ้า
โอ้ย
อืม
เกือบอวสานได้แข่งกับไททันแล้ว
อีกแล้วโอ้
คือเกมนี้คือถ้าเล่นเซียนคือมันเดินทางเร็วมากอะ
ได้แล้วมันต้องเน้นความชำนาญการนะฮะ
แล้วแล้วหวานชำนาญการไหม
ก็ได้อยู่ฮึบ อุ้ยอุ้ยไม่โดนว่ะเอ้ยใครอะนี่แน่
อืม ล้าแต่หวานล้าอะ
<laughs> ไม่ต้องพูดเลยไงร้านเขาไปตั้งสองตัว
ตัวนี้ยังไงก็ของเขาตัวนี้ยังไงก็ของเขาอะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
อืม
พอดีแบบไม่ได้ถูก
อืมโอ้ยโดนจับโดนจับโอ้ยช่วยด้วย
ไปช่วยไม่ทันนะเนี่ย
ช่วยด้วย
โอ้ยมันไกลต้องค่อยๆถอยมาที
อ้า
หาไม่เจอเลยว่าอยู่ กลาง
ไปไหนกันแน่
<laughs>